เฮ้ยปลาได้แล้วกระบอกเห็นไหมกระบอกได้แล้ว
รอบที่แล้วมันยังไม่หนำใจนะครับผมง่ายว่ากินหอยยังไม่อิ่มนะครับวันนี้ผมก็มาที่บ้าม หอยนางรมของพี่บังอีกเช่นเคยนะครับผม
อยากหอยอยู่ครับผมวันนี้มีรังทวงรุดจาก
ฮะนะง่ายไหมครับ
ถึงรู้ว่านะ
เฮ้ย ไปเลยพี่บัง
เองเล่นเลย
ล้นแล้ว
ครับตะกร้าไม่มี
แขวกยางเหมือนกันนะ
ไปยาง บางกันต้องคัดกันอย่างมัน
ฮะนะ
ยางบ้านเราต้องกินเหลือยางเป็นสังกะสี
นี่ยางอะไรกันเหรอ
ครับยางเป็นสังกะสีอันนี้ยางร้อยครับ
คือว่ายางถังเปลือกเลยใช่ไหม
ครับยางเปลือกมัน จากหามันจะสุกเองครับน้ำเดือด เดือด ไปนี่ได้เป็นนึ่งครับ
นึ่งได้กันนะ
ครับ มันมีน้ำอยู่ในนี้แหละน้ำมันทำไมเดือดทำไมเนื้อมันสุก สดๆเลยมันขึ้นเลยนี่ คือจะเรียก
คือมันไม่ได้กินดิบได้อย่างเดียวใช่ไหม
สารพัดผัดกะเพรา ผัดกะเพราผัด ได้เหลืองผัดเป็ดเป็นอย่างไรแล้วแต่คุณทำใช่ไหม
ต้นหมากแหละขึ้นชื่อว่าหอยนางรมก็คือว่ากินกับทรงเครื่องนะแล้วก็ย่ำที่นี่พี่บังว่ายางได้ใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยว ผมมีเตาเดี๋ยวไปซื้อถ่าน จัดหาถ่านแล้วก็เดี๋ยวผมอยากจะลองเมนูหอยนางรมย่างดู แต่บางตัวมันจะออกแดงบางตัวมันจะออกขาว
มันไม่มีเพศผู้เป็นเมียกันนะวันนะ
อ๋อ
ไอ้นู่นมันโอเคไป น่าไหนนี่สดๆเลยจะรี
คืออะไรมันจะมีความหวานนะครับ โอ้ยเลยลองหน้าม้อยแตกยำเม็ด
อุ้ย น้ำดียังหอยนี่ ทางงานเป็นน้ำเดี๋ยวน้ำ ดีนะ แล้วตัวบนใช่บน น้ำไป ยาง ได้อยู่ในปัก
เยอะแยะ
มีกิจกรรมเยอะ
ไอ้ยาสตรอเบอรี่ ตอนนี้พี่บังกำลังก่อไฟอยู่แล้วก็เดี๋ยว เราจะ ย่างหอยนางรมกัน ตรงนี้เลย กลางน้ำตรงนี้นะครับแก ยกบามด้วยบามมันก็คือยอนั่นแหละแต่ว่ามันจะไม่มีแขนเขาจะใช้เชือกแทนไม้ไผ่ เมื่อกี้พี่บังแกขึ้นไปปล่อยนู่นข้างบนนู่นแหละครับ พี่บังบอกว่าเผื่อได้ปลากระบอกเดี๋ยวจะได้ย่างกันนะเผื่อติดปลาโลมาด้วยแต่เดี๋ยว
เดี๋ยวรออีกนิดนึงครับ กำลัง เริ่มเลยครับ
ลมควันลมเยอะไม่ต้องห่วงแป๊บเดียวก็ติด
ครับลม
อันนี้คือส่วนที่เหลือจากที่เราแกะเดี๋ยวเราจะเอาย่างเราเอาชุดนี้ย่างใช่ไหมครับพี่บัง
ไม่ครับชุดหน้าล้างไว้ชุดหน้า
อ๋อครั้งนี้เหรอ
ครับล้างต้องล้างสะอาดก่อนครับ
อ๋อ
ต้องล้างถูถูถูหอยครับ
ถูหอยขาว
ครับถูหอยขาวครับ
<laughs>
จะได้แข็งแรงครับ แล้วครับ
ไอ้ยาตัวใหญ่นะ
โอเคครับ
จะ ลุกแล้ว แอนแอนแอนแอลแอล นี่ ตัวใหญ่ๆฮะ นี่ ต้องล้างก่อนนะ พี่บังล้างจนขาวเจาะเลยหอย โอ้
วันนี้มัน ถ้าเป็นกินได้ไหม
ฉีดยาอะไรอ่ะ รุ่นนี้กินทั้งเปลือกอีกแล้วครับท่าน ว้าย ตอนที่มันเข้าปากผมอ่ะจมูกผมได้รับกลิ่นก่อน มันหอมครับกลิ่นของความหอมของมันอ่ะคล้ายๆกับพวกปลาโอพวกอะไรอย่างนั้นนะครับมันเป็นปลาที่ไม่มีเมือกอ่ะประมาณนั้นกลิ่นของมันอ่ะ มันบางมากอ่ะเดี๋ยวผมจะลองชิมหอยแว่นดูนะแล้วชิมแบบสดๆดูก่อน ความหอมมันจะมีน้อยกว่า รสชาติก็คล้ายๆหอยแมงภู่นะ หอยแว่น ว้าย แต่กินทั้งเปลือกได้นะครับเพื่อนๆผมคิดว่าคงจะอร่อยน่าดูนะ เดี๋ยวขึ้นไปบนบามกัน
เลย
รุ่นนี้แล้ว
เรื่อยๆ ถูกต้อง
action
น้องน้องพยายามขึ้นมาเรื่อยๆจับ ระดับ เขามาดูเหมือนกันเนี่ย
ก็มาดู
เช่นนี้
เอาไปบ้างรับกล้องถ่ายผม
ผมถ่ายหน้านี้ไหม
ไม่อีกฝั่งหนึ่ง
โอเคครับนี่ไหม
จับข้างล่างมันอะจับข้างอย่าไปจับข้างบนมัน
นี่ไหม โอเคครับเอาจับช่วยยังปรับ
เห็นไหม เห็นไหม
มางี้แหละนั่นแหละ
เห็นผมไหม
เดี๋ยวไปเดี๋ยวมาแล้วครับ แล้วครับน้องชายกำลังขึ้นมาครับ
ไอ้
96 โลครับ
96 โลโอ้โหเสียวเหมือนกันนะ
เสียวครับแค่นี้เสียวแล้ว โอเคโอเคครับโอเค
โอ้ยอะไรมันลั่นแป๊กๆอ่ะพี่
ก็มันลั่นมั่งครับมันโดนน้ำหนักเยอะ
มันไม่ล้มหรอกนะมันไม้ไผ่พวกนี้มันจะล้างกันเอง
ไม่ครับไม่ ครับมัน
แต่ถ้ามันล้มคือมันล้มมันทั้งหมดอ่ะ
สารไป ครับมัน
มันไปทั้งหลังเลย
ไปยุเกครับไปยุเก
มันจะไม่มีครับหักอะไรพวกนั้นมันจะไม่มี
จะถอนเลย ไปอย่างดีครับแก
อ๋อจะเดินมา
ถ้าเป็นปลากระบอก
คือเราจะเห็นเลยใช่ไหม
ครับจะเห็นเดี๋ยว ตรงนี้น้ำขึ้นน้ำลงจะเวียนอยู่นี่ครับ นี่ขึ้นเราก็ยก ไปเรื่อยๆยกดมๆเขาเรียก
คือ มันจะเป็นแผ่นดำๆเลยมันปลากระบอกมันจะมาเป็นฝูงนะ
มา ครัวเป็นฟุ้งเลยครับจะวิ่งบนน้ำ9 โลผมได้นี่ตรงนี้
9 โลคือ
ปลากระพง
ตัวเดียว
กาตัวเดียว9 โลมันต้อง มันกามันต้องบวนปุ๊บหัวเช้าเลยขึ้นยาว ปุ๊บหยอก ปีเหลี่ย
อ๋อหมายถึงว่าเราเห็นตอนมันบวนพอดีใช่ไหม
ครับมันขึ้นมาบวนวันนี้บนตรงกลางวันนี้
อ๋อเราก็รีบยกเลย
ครับ9 โลนั่นฉากตัว9 โล4 โล2 โลครึ่งได้ประจำ
กระพงนะ
กับปลากระพงอ่ะมันจะเวียนมากินปลากระบอกปลากระบอกครับ
พวกเราก็จะอยู่กันอยู่ประมาณนี้ครับผมเราก็จะนั่งกันอยู่พื้นที่ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับผม และหลังคาก็จะอยู่ประมาณนี้ครับผมเราก็จะนั่งกันอยู่ประมาณนี้ครับผมเราก็จะจ้องมองแบบซุ่มเอาดีกว่าเขาเรียกว่าซุ่มอะเนาะ ข้างล่างก็จะมีผู้สาวขาล็อกนะครับ
ผู้สาวขาล็อกครับไม่ใช่ผู้สาวคำล่านะ
<laughs> ผู้สาวขาล็อกนั่งทำอะไรอยู่ผู้สาวขาล็อกฮะ
นั่งรอเธอที่หาดสมิลาไหม คนนี้ไหมที่นั่งรออยู่อ่ะ
ยายสาเหรอ
อย่าสาย อย่าสายอย่าสี
พี่บังยกเลยยก ดูแกสาวครับแกสาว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 ครับสาว
สาว งามเลยครับ
ว้า
รอบนี้จะมีอะไรบ้างครับ
ว
ว้าวเห็นไหมบอกว่าได้แล้วได้แล้วดูนะ
จริงเหรอ
เดี๋ยว ตัวใหญ่
เฮ้ยได้เหรอ
ได้แล้วกระบอกแล้วกระบอกกี่ตัวตัวเดียว
อ่า
ย่างได้แล้วครับเดี๋ยวลงไปเอา อยู่นี่นะ
ครับได้
เดี๋ยวมาลงไปเอา
ระวังข้ามไม่ออก
มันไม่ออกตัวใหญ่
ตอนนี้พี่บังกำลังลงจากบามครับทุกคน นี่ประมาณ6 เมตร 7 เมตรครับ ไปลงไป
คงจะไม่หลุดนะ
แกเป็นสไปเดอร์แมนครับผม แล้วพี่ไม่ใช้วิชาใยแมงมุมเหรอ
ตอนนี้พี่แต่จัดใหญ่อยู่
<laughs>
ลุ้นได้เลย ใกล้ไหมเป็นไง
ตัวใหญ่เยอะเบอร์
โอ้โห ไข่ครับ
โอ้ยตัวใหญ่อยู่มือ
ตัวใหญ่เลย
เดี๋ยวเราช่วยเลยเหรอ
เอา
ขอดูหน่อยครับ
สดๆครับตาแววเลยครับ
อ่า
ระวังโดดนะ
โอ้ตัวใหญ่อยู่ เดี๋ยวนะ
บอกกำลังไข่ไปดิครับ
โอเค
ปล่อยเลยไหมครับ เลยผ่าหลังเลย
ผ่าหลังเลย
ย่าง เลยนะ
ครับผมไม่ใหญ่เหมือนกันนะ ก็ถึงเวลาที่ผมจะลงจากบามแล้ว
ขี่กระโดดลงเลย
ระวังครับพี่บังระวัง
ไม่ฟังระวังเนี่ย
ค่อยๆค่อยๆ
ฟังเกมออกนะ
โอเคหนูครับน้องก้อยกำลังลงนะครับ
เอ้ย เสียวจัง
ไม่น้องจะไปในกันหลังไง เสียวครับ
อ่านเลย
น้องก้อยต้องมั่นใจสิครับ
ผมมั่นใจครับผม
เห็นว่าขึ้นภูเขามาอะไรมาแล้ว <laughs> ที่มาอะไร น้องผ่านมาได้ไม่ใช่เหรอ ไอ้ดีน้องมาตั้งซ้ายนิดนึงกินซ้ายมานิดนึง จับแน่นๆไปเลยอันหลังมันถอยหลังก้าวพอดี น้องก้อยขาไปสั่นไปเลยครับเยี่ยวแตกใส่ผมเลยครับ น้ำอะไรวะ
อะไร
ดูครับดูเขา
โอ้มันเสียวนะเวลาลงนะ
ครับ ครับ
ครับ
ต้องการในน้องก้อยเสียวครับ
จริงถ้าไม่เสียวก็ไม่มันอ่ะพี่เอ้ย
<laughs> โอเคครับน้อง
โอเค
ครับผม
เออเสียวเสียวเสียวดี
ครับ
เขาบอกว่าถ้าไม่เสียวก็ไม่มันมันก็จริงเหมือนกันนะ โอเควันนี้ก็ขอบคุณพี่บังมากนะครับผม
ครับผม
คลิปนี้ก็เจอกันใหม่ โอกาสหน้านะครับผมสวัสดีครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ ป้าทองเลยอะไรกันอ่ะ
มากันดึงทรายออกเลย
อ๋อแบบสดๆกันเลยซึ่งเราไม่ต้องไปล้างนะเมนูพวกนี้นะ
ดึงท้อง กับ ตรงนี้มันน้ำทะเลอยู่แล้วครับ
มันจะได้รสชาติอันเลยน้ำทะเล
น้ำสะอาด